หากท่านกำลังมีอาการเหล่านี้อยู่ เงินไม่พอใช้ อยากหารายได้เสริม อยากมีธุรกิจ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง มีงานประจำทำแต่เบื่อ เป็นนักศึกษาแต่อยากมีรายได้พิเศษ ให้คุณเพิ่มรายได้ง่ายๆ จากการเป็นตัวแทนจำหน่ายและร่วมทำธุรกิจ เราคือการสร้างรายได้รูปแบบใหม่ สวนกระแสเศรษฐกิจ ความเสี่ยงน้อย ลงทุนต่ำ มีการสอนงานให้ ดูแลอย่างใกล้ชิด ทุกคนสามารถทำได้ แม้ไม่มีประสบการณ์
Wow.
เริ่มต้นธุรกิจกับเซ็ตสุดคุ้มกับเรานะครับ ท่านจะได้ We Coffee เพื่อสุขภาพนะครับ ยี่สิบสาม in หนึ่ง จำนวน สิบเอ็ด ถุงนะครับ แล้วท่านยังจะได้ We Coffee S นะครับ สุดยอดกาแฟลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนอีก สี่ กล่องนะครับ ยังไม่พอนะครับ ท่านยังจะได้ V Fiber นะครับ สุดยอด Detox นะครับ อีก สอง กล่องนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ในราคาเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับตำแหน่ง Silver นะครับ เป็นการลงทุนที่ต่ำมากเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งท่านสามารถนำไปจำหน่ายได้ในราคาดังต่อไปนี้นะครับ กาแฟ We Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพ ยี่สิบสาม in หนึ่ง นะครับ จำหน่ายได้ราคาห้ามต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กาแฟ We Coffee S กาแฟลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน จำหน่ายได้ราคาห้ามต่ำกว่า สามร้อย บาทนะครับ V Fiber นะครับ สุดยอด Detox จำหน่ายได้ราคาห้ามต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ เราคือศูนย์ส่งสินค้าออนไลน์ แพ็คให้ ส่งให้ ลงคะแนนให้ สอนงานให้ ทุกอย่างเป็นระบบนะครับ สำหรับตัวแทนจำหน่ายภายใต้สายงาน We Coffee Online นะครับ สำหรับตัวแทนจำหน่ายภายใต้สายงานอื่นนะครับ ทางเราก็ยินดีที่จะจะส่งให้นะครับ เรามีบริการ COD เก็บเงินปลายทางให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ทุกๆสายงานเลยนะครับ ทุกท่านเพียงแค่หาออเดอร์มาครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเราดำเนินการให้ครับผม ช้าอยู่ใยครับ ตัดสินใจมาลุยกัน สุขภาพดีมีเงินใช้ We Coffee Online ทางเลือกของคนฉลาดเลือก